ที่นี่สถานีไม่ใช่สถานีสิ ถ้าเป็นที่อยู่รถบางซ่อนนะครับ ส่วนข้างบนนั้นเป็นสถานีรถไฟฟ้าบางซ่อน ข้างบนคือสถานีบางซ่อนนะฮะ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่บางซ่อนนะฮะ วันนี้ Take Photo เดินทางมาที่บางซ่อนนะมาตั้งนานแล้วไม่เคยมาบางซ่อนเลย จริงๆก็อยู่ใกล้ๆมาก มีขบวนมาครับ4129อ่ะซ่อม4129ครับ โอ้โหโซมมากเลย ตรังกรุงเทพนะครับขบวนตรังกรุงเทพ ผ่านบางซ่อนไปนะ โอ้น่าจะมาคู่กันเพราะว่าสายสีแดงก็กำลังจะมาแล้ว14 ตู้ นี่เป็นที่อยู่รถบางซ่อนนะฮะตอนกลางวัน ข้างบนนั้นเราจะเห็นว่า มีสายสีม่วงนะครับ ออกไปแล้ว เป็นจุดเชื่อมต่อของ รถไฟบนดินรถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วก็ สายสีม่วงนะครับเชื่อมต่อกันได้ที่นี่ รถไฟฟ้าสายสีแดงออกจาก สถานีบางซ่อนครับ